ลุงคะ พอดีหนูไปอ่านเจอข่าวเก่าๆเรื่องหนึ่งในอินเทอร์เน็ต เป็นเรื่องของคุณครูบนดอยที่ชื่อคุณครูชัยยศสุขต้อ ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ เรื่องราวมันดูน่าสงสารแล้วก็ซับซ้อนมากเลย ลุงพอจะเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ครูชัยยศ อืม ได้ยินสิหลาน เรื่องนี้ลุงจำได้ดีเลยแหละ เป็นข่าวใหญ่มากนะเมื่อหลายปีก่อน น่าจะช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ เป็นเรื่องที่คนในสังคมพูดถึงกันเยอะมาก ครูชัยยศน่ะตามข้อมูลท่านเป็นถึงครูชำนาญการพิเศษเลยนะ สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านยางเปา ซึ่งเป็นโรงเรียนบนดอยที่เด็กๆส่วนใหญ่ฐานะยากจน แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันก็เริ่มต้นจากโครงการที่ดีมากๆโครงการหนึ่ง นั่นคือโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน
โครงการอาหารกลางวันเหรอคะ ที่รัฐบาลให้เงินสนับสนุนเพื่อให้เด็กๆได้มีข้าวกินฟรีที่โรงเรียนน่ะเหรอคะ
ใช่เลยโครงการนั้นแหละ ซึ่งมันสำคัญมากนะสำหรับเด็กในพื้นที่ห่างไกล ที่บางทีมื้อกลางวันที่โรงเรียนอาจจะเป็นมื้อที่ดีที่สุดของวันสำหรับเขาเลย แต่แล้ว ไอ้โครงการดีๆนี่แหละ มันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตครูชัยยศ เรื่องของเรื่องคือ เท่าที่ลุงจำได้จากข่าวนะ มันมีประเด็นขึ้นมาว่าการจัดสรรอาหารกลางวันมันดูไม่ชอบมาพากล สื่อบางเจ้าใช้คำแรงมากนะ ใช้คำว่ามีการเบียดบัง หรือจัดสรรโควต้าไม่ตรงกลุ่ม
เบียดบัง หมายความว่ายังไงคะ มีคนโกงเงินค่าอาหารเด็กเหรอคะ
มันซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย คือเรื่องที่เขาว่ากันต่อมานะ งบอาหารกลางวันเนี่ยตามระเบียบมันสำหรับเด็กอนุบาลกับประถมใช่ไหม แต่ที่โรงเรียนนั้นมีเด็กมัธยมด้วย แล้วเด็กมัธยมบางคนก็ยากจนมาก หิวโหยไม่ต่างจากน้องๆเลย ข่าวลือที่ออกมาก็คืออาหารบางส่วนถูกแบ่งไปให้เด็กมัธยมที่ยากจนกินด้วย บวกกับมีเรื่องยอดเงินบางส่วนที่มันอธิบายที่มาที่ไปไม่ได้ชัดเจน เรื่องมาลือแดงขึ้นมาว่าเงินหายไปไหน อาหารไปอยู่ที่ใคร และทำไมมันไม่เป็นไปตามระเบียบ
อ๋อ หนูพอจะเข้าใจแล้วค่ะ มันคือการทำผิดระเบียบ ถึงแม้ว่าเจตนาอาจจะดีก็ตาม แล้วครูชัยยศเขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไงคะ ในเมื่อเขาเป็นแค่ครูผู้สอน
นั่นแหละคือปมของเรื่องเลยหลาน เพราะครูชัยยศ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงตามตำแหน่งเลยนะ เขาได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจรับพัสดุของโครงการอาหารกลางวัน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นคนเซ็นตรวจรับว่าของมาครบ เงินใช้จ่ายถูกต้องตามใบเสร็จ พอเรื่องมันโป๊ะขึ้นมา ชื่อของคนที่มีหน้าที่ตรวจรับ มันก็ต้องปรากฏอยู่ในเอกสารสืบสวนเป็นอันดับแรกๆ แล้วหนึ่งในชื่อนั้นก็คือชื่อของครูชัยยศสุขต้อ
แค่เพราะมีชื่อเป็นกรรมการเหรอคะ เลยต้องโดนร่างแหไปด้วย
ในระบบราชการนะหลาน ลายเซ็นในกระดาษ มันมีความหมายเท่ากับการรับผิดชอบทั้งหมด ดังนั้นเขาจึงหนีไม่พ้น แล้วเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ได้จบแค่การสอบสวนกันเองภายในโรงเรียนนะ แต่มันบานปลายไปไกลกว่านั้นเยอะ เพราะมีองค์กรอิสระระดับประเทศ ที่ชื่อว่าปปช เขากระโดดลงมาไต่สวนคดีนี้ด้วยตัวเองเลย
ป.ป.ช. คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั่นเหรอคะ โห จากเรื่องอาหารกลางวันเด็กนักเรียน กลายเป็นคดีทุจริตระดับชาติไปได้ยังไงคะลุง ฟังดูแล้วเรื่องมันใหญ่เกินจริงไปมากเลยค่ะ
ใช่ ใหญ่เกินจริง แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วพอปปชเข้ามานะหลาน ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป จากเรื่องของความเห็นใจ ความเมตตา มันกลายเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมาย เรื่องของหลักฐานที่มันไม่มีที่ว่างสำหรับคำว่าเจตนาดีเลย แล้วการเข้ามาของปปชนี่แหละ ที่ผลักให้ชีวิตของครูชัยยศ ดิ่งลงสู่จุดที่มืดมนที่สุด
แล้วพอปปชเข้ามาไต่สวน ผลมันออกมาเป็นยังไงคะลุง เขาใช้เวลานานไหมคะ
องค์กรระดับนั้นเขาทำงานเร็วอยู่แล้ว เขามาเก็บข้อมูล รวบรวมพยานหลักฐาน สอบปากคำทุกคนที่เกี่ยวข้อง แล้วในที่สุด คณะกรรมการปปชก็มีมติชี้มูลความผิดออกมา ซึ่งมันเหมือนเป็นคำพิพากษาจากฟ้าเลยนะ เพราะคนที่โดนชี้มูลความผิดไปเต็มๆ ก็คือครูชัยยศ
โดนชี้มูลความผิดเลยเหรอคะ เขาโดนข้อหาอะไรคะลุง มันร้ายแรงขนาดไหน
ข้อหาหนักมากสำหรับข้าราชการ คือเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามที่ปปชเขาระบุในสำนวนนะนะ เขามองว่าครูชัยยศ ในฐานะกรรมการตรวจรับ มีส่วนรู้เห็นและรับรองการจ่ายเงิน ทั้งทั้งที่มียอดบางส่วนไม่สามารถอธิบายได้ แล้วยังลงลายมือชื่อรับรองเป็นเท็จอีก การกระทำทั้งหมดนี้ ถูกตีความว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ แต่
แต่ที่ลุงเล่าว่าอาหารอาจจะถูกแบ่งไปให้เด็กมัธยมที่จนๆ มันก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าใครไม่ใช่เหรอคะ ทำไมถึงกลายเป็นการทุจริตได้ล่ะคะ
นั่นเป็นมุมมองของเราไงหลาน แต่มุมมองของกฎหมายมันต่างออกไป กฎหมายมองว่าเงินงบประมาณแผ่นดิน ต้องใช้ให้ถูกประเภท ถูกวัตถุประสงค์ เงินสำหรับเด็กประถมก็ต้องใช้กับเด็กประถมเท่านั้น เมื่อมันผิดระเบียบ แล้วมีลายเซ็นของครูชัยยศรับรองอยู่ มันก็เข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทันที แล้วผลที่ตามมาจากการชี้มูลของป.ป.ช.น่ะ มันรุนแรงมาก มันไม่ใช่แค่การตักเตือน แต่มันคือโทษทางวินัยขั้นสูงสุด
โทษทางวินัยขั้นสูงสุดคืออะไรคะลุง อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ อย่างที่หลานคิดนั่นแหละ ครูชัยยศ ถูกคำสั่งลงโทษวินัยร้ายแรง คือให้ออกจากราชการ ปลดจากตำแหน่งครูที่เขารักและทำมาทั้งชีวิต
ออกจากราชการ โดนไล่ออกเลยเหรอคะ โอ้ย หนูฟังแล้วใจหายเลย แล้ว แล้วชีวิตเขาหลังจากนั้นล่ะคะ จะเป็นยังไงต่อไป
มันก็เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับน่ะสิ จากครูที่เคยมีคนนับหน้าถือตา ต้องกลายเป็นคนว่างงาน ต้องเดินออกจากห้องเรียน ออกจากโรงเรียนที่ผูกพัน มีบางสื่อเขาเล่าว่าหลังจากถูกปลด เขาต้องไปเข็นรถขายโรตีเพื่อเลี้ยงชีวิต จริงเท็จแค่ไหนลุงก็ไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันก็เป็นภาพที่สะท้อนความลำบากของเขาได้ดี แต่ที่แน่ๆคือ เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ลุงจำได้ ว่าเขาเจ็บปวดมากที่ถูกกฎหมาย ตัวหนังสือที่มันแข็งทื่อ ย้อนกลับมาทำลายชีวิตของเขาเอง
น่าสงสารมากเลยค่ะ แล้วพวกศิษย์เก่าหรือคนที่รักเขา เขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอคะ
เขาก็ช่วยเท่าที่ทำได้นะ มีข่าวว่ามีการรวมตัวกัน ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม แต่กระบวนการมันเดินหน้าไปแล้ว และมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะหลังจากโทษทางวินัย มันยังมีคดีอาญาที่ต้องไปสู้กันต่อในชั้นศาลอีก
ยังมีอีกเหรอคะ หมายความว่าเรื่องมันยังไม่จบ แล้วเขาต้องไปสู้คดีในศาลต่อเหรอคะ กับใครคะ
ใช่ เขายังต้องไปสู้ต่อ หลังป.ป.ช.ชี้มูล เขาก็จะส่งสำนวนให้อัยการสูงสุด เพื่อยื่นฟ้องครูชัยยศเป็นจำเลยในคดีอาญา ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า พูดง่ายๆก็คือ ครูชัยยศต้องต่อสู้กับรัฐ โดยมีป.ป.ช.เป็นโจทก์ซึ่งมันเป็นการต่อสู้ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางชนะเลย
แล้วการต่อสู้ในศาลเป็นยังไงบ้างคะลุง ฝ่ายป.ป.ช.เขาก็มีหลักฐานที่ชี้มูลมาแล้ว ครูชัยยศจะเอาอะไรไปสู้คะ
มันเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานและเหนื่อยล้ามากเลยนะ ฝ่ายโจทก์ซึ่งก็คือป.ป.ช.เขาก็นำสืบตามพยานหลักฐานที่เขามี ว่าครูชัยยศมีส่วนร่วมในการกระทำผิด แต่ฝ่ายจำเลย คือครูชัยยศกับทีมทนายของเขา เขาก็สู้ในประเด็นที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นหัวใจของคดีอาญาเลย นั่นคือเรื่องของเจตนา
เจตนาเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าทีมทนายของครูชัยยศแย้งว่าการกระทำทั้งหมดนั้นน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเจตนาที่จะทุจริต เขาไม่ได้มีเจตนาจะเบียดบังเงินหรือทรัพย์สินไปเป็นของตัวเอง ดังนั้นเมื่อไม่มีเจตนาทุจริต มันก็ไม่ควรจะเป็นความผิดทางอาญา มันเป็นแค่ความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน หรือการทำผิดระเบียบเท่านั้น
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วศาลท่านว่ายังไงคะ ท่านเชื่อฝ่ายไหน
ศาลท่านพิจารณาหลักฐานอย่างละเอียดรอบคอบมากเลย ท่านฟังความจากทั้งสองฝ่าย แล้วจากบันทึกการพิจารณาคดีนะนะ ศาลเริ่มมองเห็นจุดอ่อนในข้อกล่าวหาของฝ่ายโจทก์ ศาลพบว่าหลักฐานที่จะชี้บ่งชี้ว่าครูชัยยศมีเจตนาทุจริตจริงๆอ่ะ มันไม่มีน้ำหนักเพียงพอ มันยังเป็นแค่ข้อสงสัย แล้วที่สำคัญข้อเท็จจริงบางอย่างที่ปรากฏในชั้นศาล มันคลาดเคลื่อนไปจากข่าวที่นำเสนอกันตามสื่อต่างๆ
หนูเริ่มมีความหวังแล้วค่ะลุง แล้ว แล้วคำพิพากษาล่ะคะ สุดท้ายแล้วศาลตัดสินว่ายังไง
ทุกคนที่ติดตามข่าวก็ลุ้นกันตัวโก่งเลยแหละ แล้วในที่สุด อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนที่สุดนะ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค ห้า ท่านก็ได้อ่านคำพิพากษา ผลปรากฏว่าศาลพิพากษายกฟ้อง
จริงเหรอคะ ยกฟ้อง โห หนูดีใจแทนครูเขาจังเลยค่ะ แล้วเหตุผลหลักๆที่ศาลยกฟ้องคืออะไรคะ
ก็คือเหตุผลเรื่องเจตนานั่นแหละ ในคำพิพากษาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า หลักฐานของฝ่ายโจทก์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้จนสิ้นสงสัยว่าจำเลยคือครูชัยยศน่ะมีเจตนาทุจริตจริงๆ คำพิพากษาระบุเลยนะว่า การนำโควต้าอาหารกลางวันไปแจกให้เด็กมัธยม ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่คลาดเคลื่อน แต่มันไม่ใช่การทุจริตโดยเจตนาแบบที่โจทก์กล่าวหา เมื่อไม่มีเจตนา องค์ประกอบความผิดทางอาญาก็ไม่ครบ ศาลจึงต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย แล้วก็พิพากษายกฟ้องไป
สุดยอดเลยค่ะ ในที่สุดความยุติธรรมก็มีอยู่จริง แล้วแบบนี้ครูชัยยศก็พ้นผิดแล้วใช่ไหมคะ เขาสามารถกลับไปเป็นครูเหมือนเดิมได้หรือยัง
ในทางคดีอาญา ถ้าปปช.ไม่ยื่นอุทธรณ์ต่อ คำพิพากษายกฟ้องนี้ก็จะมีผลเป็นที่สิ้นสุด ครูชัยยศก็จะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องขอกลับเข้ารับราชการครูได้อีกครั้ง แต่ในทางปฏิบัติมันก็ยังมีขั้นตอนทางกฎหมายอีกหลายอย่างที่เขาต้องไปต่อสู้นะ เพื่อที่จะให้มติไล่ออกมันถูกเพิกถอนไป ก็เนอะ เส้นทางมันยังไม่จบสิ้นง่ายๆอ่ะ
ฟังเรื่องทั้งหมดแล้ว หนูรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยค่ะลุง มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนหนึ่ง แต่มันสะท้อนอะไรได้เยอะเลย
ใช่เลยหลาน มันสะท้อนให้เห็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ความไม่ยืดหยุ่นของระบบราชการ แล้วก็พลังของกฎหมายที่มันมีทั้งคุณและโทษมหันต์เลย
มันน่ากลัวตรงที่ว่า คนดีๆ คนหนึ่ง ครูคนหนึ่งที่รักเด็ก พยายามจะทำสิ่งที่ดีที่สุดในสถานการณ์ที่มันจำกัด แต่กลับต้องกลายเป็นแพะรับบาปของความไม่สมบูรณ์ของระบบราชการ ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทุจริต ชีวิตพังทลาย เพียงเพราะลายเซ็นเดียว มันทำให้หนูคิดเลยนะคะว่า ระหว่างการทำผิดระเบียบ เพราะอยากจะช่วยคนให้ได้กินอิ่ม กับการทำถูกระเบียบเป๊ะๆ แต่ต้องปล่อยให้มีคนหิวอยู่ตรงหน้า อะไรคือความถูกต้องที่แท้จริงกันแน่คะ แล้วถ้าวันหนึ่งเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบครูชัยยศ เราจะเลือกทางไหน แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า ความตั้งใจดีของเราจะไม่ย้อนกลับมาทำร้ายเราเสียเอง